ว่ายไปในวัฏสงสารคือการเวียนว่ายไปในกองทุกข์ แล้วเราก็กำลังเป็นอย่างนั้น แล้วเราจะทำอย่างไรดี จะทำให้มันสนุกได้อย่างไร ผมว่าได้ เวียนว่ายไปในวัฏสงสารนี่อย่าทำให้มันเป็นทุกข์ มีสติเพียงพอที่จะคอยกำหนดรู้จักความทุกข์ แล้วให้มันสนุกอยู่ด้วยการรู้จักความทุกข์ ก็หมายความว่ามองดู วัฏสงสาร ในลักษณะที่มันทำให้เราฉลาด ยิ่งขึ้นทุกที เกือบจะพูดได้ว่าถ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้เวียนว่ายไปในวัฏสงสารเสียสงไขยแสนกัปหรือว่า500กว่าชาติในการเป็นโพธิสัตว์แล้วก็คงจะไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า เพราะการเวียนว่ายไปในวัฏสงสารนั้นทำให้ฉลาดยิ่งขึ้นทุกชาติฉลาดยิ่งขึ้นทุกชาติ บารมีทุกอย่างมันฉลาด เพิ่มขึ้นมาก ทานศีลเนกขัมมะปัญญาสัจจะวิริยะขันติ ทิฏฐานะ สมาธิ อุเบกขาเนี่ย มันก็แก่ขึ้นแก่ขึ้นแก่ขึ้นเพราะการเวียนว่ายไปในกองทุกข์ นั่นเราอย่าไปโง่กับไอ้เรื่องนี้ ให้มันฉลาดขึ้นทุกทีที่มีความทุกข์ คือให้ความทุกข์มันสอนให้ทุกทีให้มันฉลาดขึ้น อย่าให้ทุกข์เปล่าๆ ไอ้ทุกข์เปล่าๆแล้วไม่ฉลาดขึ้นนั่นน่ะคือคนโง่ ถ้ามีความทุกข์มีความผิดพลาดเสียหายอะไรแล้วฉลาดขึ้น มันก็ กลาย เป็นการได้ไม่ใช่เป็นการเสีย ประสบความวิบัติอะไรก็ตามอย่ามานั่งร้องไห้อยู่ ให้มันสอนในความเป็นอย่างนี้เอง เราเคยได้ยินมาแต่ว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ก็ไม่เข้าใจเพียงแต่ได้ยินลมๆแล้งๆ แต่ถ้ามันมาเป็นเข้าอย่างนี้อ้าวมันก็รู้ว่ามันจริง ก็ได้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจริง หรือได้ยินได้ฟังมาว่าสิ่งทั้งปวงยึดมั่นถือมั่นว่าเราว่าของเราไม่ได้ เพราะมันเกิดเหตุอะไรขึ้นสูญเสียของรักของพอใจอะไรไปมากมายมันก็รู้จริงเว้ยมันยึดมั่นไม่ได้ นี่มันมาสอนให้เราฉลาด เราเลยได้รับประโยชน์มากกว่า ทรัพย์สมบัติหรือของรักใคร่พอใจที่สูญเสียไป สมมติว่า เงินหายไปล้านหนึ่ง จะมานั่งร้องอยู่มันก็ไม่ได้อะไรเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเอามาทำความรู้ความเข้าใจว่าในวัฏฏะสงสารน่ะมันเป็นอย่างนี้เองมันเป็นอย่างนี้เอง มันก็ได้เลื่อนชั้นในทางจิตใจ มีความรู้ในทางจิตใจเลื่อนชั้นในทางจิตใจอย่างนี้ ผู้มีปัญญาเขาจะตีราคาว่ามันมีค่ามากกว่าเงินล้านหนึ่งเสียอีก นั่นไอ้เงินล้านนี่มันกลายเป็นซื้อความฉลาดที่มีราคา มากกว่าล้าน นี่เรียกว่าใช้วัฏฏะสงสารเป็น บทเรียน เป็นโรงเรียน เรียนพร้อมกันไปในตัว มันก็กลายเป็นว่าไอ้มาเวียนว่ายในวัฏฏะสงสารเนี่ย คือการทำให้ใกล้พระนิพพานเข้าไป คนบางคนก็จะพูดว่าให้แสวงหานิพพาน ในวัฏฏะสงสาร เหมือนบทกลอน กล่อมลูกเรื่องมะพร้าวนาลิเกต้นเดียวโนเนกลางทะเลขี้ผึ้ง ฝนตกไม่ต้องฟ้าร้องไม่ถึงที่นั่นนะ ที่ต้นมะพร้าวนะ และต้นมะพร้าวก็อยู่ในท่ามกลางทะเลขี้ผึ้ง คือวัฏฏะสงสาร วัฏฏะสงสารในความหมายนี้ก็หมายถึง กิเลสกรรมวิบากกิเลสกรรมวิบากเหมือนกัน แต่ว่าเขาไปเพ่งเล็งในส่วนที่เป็นวิบากมากกว่าอย่างอื่น นั่นจึงใช้คำว่าดีชั่วบุญบาปสุขทุกข์ กุศลอกุศล นั่นคือวัฏฏะสงสาร เดี๋ยวได้เดี๋ยวเสียเดี๋ยวได้เดี๋ยวเสียเดี๋ยวได้เดี๋ยวเสียเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์ อันนี้เรียกว่าวัฏฏะสงสาร